สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วอลเลย์บอลหญิงไทยแชมป์เอเชียหมาดๆกำลังเจอภารกิจที่ท้าทายอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่โปแลนด์ทำศึกคัดเลือกโอลิมปิก ซึ่งถือว่าเป็นรายการสำคัญที่สุด เป็นเป้าหมายใหญ่ที่สุดของทีมไทย ทุกคนรอคอยรายการนี้นะครับ เพื่อทำความฝันให้เป็นจริง วอลเลย์บอลคัดโอลิมปิกเนี่ยเขาแข่งกัน สาม กลุ่ม เราอยู่กลุ่ม C นะครับ ร่วมกับโปแลนด์เจ้าภาพ สหรัฐอเมริกาแชมป์เก่า อิตาลี เยอรมัน เกาหลีใต้ สโลวีเนีย และโคลัมเบีย ที่ หนึ่ง กับที่ สอง ของแต่ละกลุ่มเนี่ยได้เข้ารอบไปโอลิมปิกที่ปารีสปีหน้านะเพราะฉะนั้นวอลเลย์บอลโอลิมปิกเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง ทีมนะครับ หก ทีมจะมาจากรอบคัดเลือก บวกเจ้าภาพฝรั่งเศสก็เป็น เจ็ด เหลืออีก ห้า ทีมคัดจากอันดับโลก เหลือ ห้า ทีมคัดจากอันดับโลกนะครับ ดูอันดับโลกเนี่ยทีมใหญ่เขาได้เปรียบ อย่างพวกอิตาลีเยอรมันอะไรพวกนี้นะ ถ้าคัดไม่ผ่านอันดับโลกเขาก็ยังดีกว่าทีมไทยนะครับ แล้ว ห้า โควต้าสุดท้ายจากอันดับโลกเนี่ยจริงๆแล้วมันเหลือแค่สี่ จริงๆแล้วเหลือแค่สี่นะครับ ต้องแบ่งให้ทีมอันดับสูงสุดของแอฟริกาหนึ่งทีม คือมันอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ โอลิมปิกเนี่ยเขากำหนดว่าต้องมีทีมจากทุกทวีปเข้าร่วมนะ ทุกทวีปต้องมีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นถ้าจะลุ้นจากอันดับโลก เราคงจะหวังยากนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าจะไปโอลิมปิกก็ต้องได้จากรอบคัดเลือกนี่แหละนะ เอาจากรอบคัดเลือกนี่เลย ต้องอยู่ในสองอันดับแรกของกลุ่ม C ให้ได้นะครับ ทีมไทยตอนนี้พร้อมมากๆเลยนะครับ ได้แชมป์เอเชียมาในความมั่นใจเราหายห่วง ล่าสุดโค้ชด่วนตัดตัวเหลือ สิบสี่ คนนะครับ เอสิริมาหลุด เพราะฉะนั้นซาร่านุสราต้อมคำจะเป็นตัวเซตสลับกับชมพู่พรพันธ์ ตรงนี้แสดงว่าเราเน้นเรื่องการเซตเป็นพิเศษ ถ้ารับลูกเสิร์ฟดีนะครับ บอลแรกนี่ตั้งให้เซตสวยๆ เรามีเฮนะ <laughs> นะ เรามีเฮอยู่นะครับ ซาร่านี่คือสุดยอดของเซตเตอร์นะ เธอเป็นทั้งโค้ชทั้งผู้เล่น เขาบอกว่าปกติตอนซ้อมเนี่ยเล่นไปสอนไป <laughs> ซาร่าเล่นไปสอนไปนะ ถ้าจังหวะเซตมันคลิกกับตัวตบเพียวบิมบีมมดโมเม มันก็จะยกระดับเกมให้กับทีมเราได้แน่นอนนะครับ ทีมเราพร้อมสู้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าการเจอกับสี่มหากาฬ อเมริกา โปแลนด์ อิตาลี เยอรมัน มันหนักหนาสาหัส ยอมรับความเป็นจริงนะครับ สี่ทีมนี้ตอนพบกันในเนชั่นส์ลีกช่วงกลางปีที่ผ่านมาเราแพ้เขาหมดเลยนะ แต่จะจมอยู่กับอดีตไปทำไม ถูกไหม มันผ่านไปแล้วนะเว้ยเฮ้ย เราไม่มีอะไรจะเสียนี่หว่า แล้ววอลเลย์บอลเนี่ย มันก็เป็นวันๆ ถูกไหม วันไหน top form ขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย มันก็ไม่แน่ ถูกไหม มือขึ้นขึ้นมาเนี่ย ตบเป็นลงอะไรเงี้ย อ่ะ เฮ้ย มันไม่แน่นะเว้ย เฮ้ย สหรัฐอเมริกาชุดนี้นะครับ ซูเปอร์สตาร์ของเขาคือจอร์แดนลาสัน กลับมาติดครั้งแรกในรอบ สอง ปี สองตัวตบเอเวอรี่สกินเนอร์เบอร์ ยี่สิบเจ็ด กับจอร์แดนทอมสันเบอร์ สิบสอง ร้ายกาจพอกัน น้องจอร์แดนทอมสันนี่น่ารักซะด้วยนะ อเมริกาได้เปรียบทีมอื่นเพราะตัวเขาเยอะนะครับ เอาใครลงก็น่ากลัว โปแลนด์เจ้าภาพ มีแรงส่งจากแฟนๆในสนามโปแลนด์นี่เชียร์กันเสียงดังมาก แล้วทีมเขาแข็งแกร่งจริงๆนะครับ ได้ที่สามเนชั่นส์ลีกปีนี้ แมกดาเลนาสตีเชกตบหัวเสาเบอร์เก้านี่มือโคตรละหนักเลย แล้วสูงถึง สองร้อยสามเซนติเมตร แอกนิชกาคอนเนลุกบอลเร็วดีนะครับ บล็อกเก่ง ตัวนี้สูง สองร้อยเซนติเมตร โปแลนด์นี่ สูงมากๆเลยนะ ตัวเซตโจนาโวลอชหายเจ็บกลับมาด้วยนะครับ เออถือว่าเขา full team นะครับโปแลนด์ ทีมไทยตอนที่แพ้โปแลนด์ สามต่อศูนย์ ในเนชั่นส์ลีกเนี่ย ต้นเซตเราสู้ได้สูสี ต้นต้นเซตแต่ละเซตเนี่ย เฮ้ย เกมผลัดกันแลกกัน แต่มาพังเอาปลายเซตทุกที เพราะฉะนั้นตรงนี้โค้ชด่วนต้องหาทางแก้ให้ได้นะครับ อิตาลีเป็นยังไง อิตาลีไม่มีเปาล่าเอโกนูนะครับ แต่มิเรียมซิลล่าเบอร์สิบเจ็ด กับซิลเวียคิเนโรเบอร์สิบห้า ตบกระจายทั้งคู่เลย สองคนนี้ตบแรงมาก ถ้าจำได้เนี่ยเราเคยแพ้อิตาลีอย่างเจ็บปวด สามต่อสอง เซตใน เนชั่นส์ลีก นะ เซตสี่เนี่ยเราได้แมตช์พอยต์ เซตสี่ทีมไทยได้แมตช์พอยต์แต่ปิดไม่ลงนะครับ อิตาลีในเวลาคับขันก็เหนียวมากเลยเล่นดีมากนะ ส่วนเยอรมัน อ่า เยอรมันเป็นทีมยุโรปที่เราเล่นด้วยสนุกที่สุดนะครับ เวลาดูทีมไทยเจอเยอรมันเนี่ย โอ้โห มันสนุกเร้าใจบีบหัวใจนะ เขาสูงแต่เล่นเร็ว ตัวบล็อกคามิล่าไวเซอร์เนี่ยสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร มาริโชเซลสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซน แต่ทีมไทยเนี่ยเคยได้เซตจากเยอรมันมาแล้วนะครับ เราเคยได้เซตจากเยอรมันมาแล้ว เราใช้บอลเร็วสู้เขาได้นะครับ ล่าสุดที่เจอกันยายแนนทัดดาวทำได้ถึง สิบเจ็ด แต้ม บอลเร็วของเรานะครับ น้องแนนเนี่ยทำ สิบเจ็ด แต้มนะ มดวิภาวีก็มีบทบาท การเจอกับเยอรมันในนัดแรก วันเสาร์ วันเนี้ยนะ อาจจะเป็นนัดสำคัญที่สุด เขาเก่ง อันนี้ไม่เถียง แต่ไม่ได้เก่งจนเราลุ้นชนะไม่ได้นะเยอรมันเนี่ย <laughs> สู้ได้สนุกนะครับท่านผู้ชมครับ ทีมไทยเจอเยอรมัน ห้า นัดหลังเราชนะ สอง แพ้ สาม ก็ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้านัดแรกเราชนะเยอรมันได้ ถ้านัดแรกชนะเยอรมันนะครับ ความเชื่อมั่นความฮึกเหิมนี่มันจะหูสุดๆเลย ว่าไหม พุ่งจูดเลย <laughs> พูดกันตรงๆ โอเค กลุ่ม C เนี่ย ทีมเต็งคือสหรัฐอเมริกา นะ โปแลนด์กับอิตาลีต้องแย่งกัน ส่วนทีมไทย ถ้าจะสร้างเซอร์ไพรส์ เจ็ด นัดที่ลงเล่นนะครับ ควรชนะอย่างน้อย ห้า นัด อย่างน้อยที่สุดต้องชนะ ห้า นัด หรือถ้าได้สัก หก นัดก็แจ่มเลยนะ น้องๆนะถ้าได้ หก นัดนี่คือ เฮ้ย ไปโอลิมปิกไว้เฮ้ย <laughs> คือ อ่ะ เราต้องชนะเยอรมัน ชนะอิตาลีหรือชนะโปแลนด์ นะครับ แล้วไปตามเก็บเกาหลี สโลวีเนียกับโคลอมเบียต่อ ส่วนอเมริกาปล่อยเขาไปเถอะ <laughs> สหรัฐอเมริกานี่คือ เออ ถ้าทำได้เนี่ย ถ้าทำได้คือชนะอย่างน้อย ห้า หรือ หก นัด โอกาสไปลุยโอลิมปิกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เปิดกว้างนะครับ คือย้ำว่าเราไม่มีอะไรจะเสีย ลุยให้สุดๆไปเลยนะครับ พวกเราทางนี้ก็จะแหกปากเชียร์สุดๆเหมือนกัน <laughs> อ้าวปิดท้ายนะครับ บอกโปรแกรมแข่งทีมไทยอีกทีหนึ่ง วันเสาร์ที่ สิบหก กันยายนนะครับ ทีมไทยพบเยอรมัน หนึ่งทุ่มครึ่ง เวลาเมืองไทยนะครับ อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ทีมไทยเจอสหรัฐ หนึ่งทุ่มครึ่งเช่นเดียวกัน อังคารที่ สิบเก้า ทีมไทยเจออิตาลี หนึ่งทุ่มครึ่ง พุธที่ ยี่สิบ ทีมไทยพบโปแลนด์ สี่ทุ่มครึ่ง นะ ไทยเจอโปแลนด์ สี่ทุ่มครึ่ง วันพุธนะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ทีมไทยพบสโลวีเนีย หนึ่งทุ่มครึ่ง เสาร์ ยี่สิบสาม ไทยพบเกาหลีใต้ก็ทุ่มครึ่งเหมือนกันนะครับ และปิดท้ายอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ทีมไทยพบโคลัมเบีย หนึ่งทุ่มครึ่ง ส่วนใหญ่แข่งทุ่มครึ่งนี่แหละนะครับ เวลาเมืองไทยนะ ย้ำนะ ช่วงนี้ท่านผู้ชมกลับบ้านเร็วหน่อย นะ เตรียมเสียง เตรียมน้ำ เตรียมขนม เตรียมกระโถนไว้ให้พร้อม <laughs> เรามีนัดกันหน้าจอนะครับ โอเค เฮ้ย ยังไม่ได้บอกช่องถ่ายทอด Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม ถ่ายทอดสดทีมไทยทุกนัดนะครับ ท่านผู้ชมครับ โอเคครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทาง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ คลิปหน้ากลับมาเจอกัน วันนี้สวัสดีครับ